สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มีเรื่องน่ารู้และสนุกๆเกี่ยวกับธรรมชาติมาฝากค่ะ เด็กๆเคยเห็นผีเสื้อไหมคะ ผีเสื้อเนี่ยเป็นแมลงที่มีปีกสวยงามหลากสีบินไปบินมาอยู่ตามสวนดอกไม้หรือว่าสนามหญ้า แต่รู้ไหมว่ากว่าจะมีผีเสื้อ กลายเป็นผีเสื้ออย่างที่เราเห็น เขาจะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายๆขั้นตอนเลยนะ มาค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่าวงจรชีวิตของผีเสื้อเป็นยังไง ผีเสื้อเกิดมาได้อย่างไร แล้วทำไมต้องเป็นดักแด้ก่อนถึงจะกลายเป็นผีเสื้อได้ เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ผีเสื้อเป็นแมลงชนิดหนึ่งค่ะ เขามีวงจรชีวิตแบบที่เรียกว่าการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า complete metamorphosis การเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์แบบก็คือการที่ตัวอ่อนจะมีรูปร่างไม่เหมือนพ่อแม่เลย แล้วจะค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างผ่านหลายขั้นตอนจนกลายเป็นตัวเต็มวัย หรือสำหรับผีเสื้อวงจรชีวิตของเขามีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนหลักๆค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ไข่ สอง หนอนหรือตัวอ่อน สาม ดักแด้ และ สี่ นะคะ จนกลายเป็นผีเสื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นตอนเลยนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ระยะแรกสุดของผีเสื้อคือ ระยะที่หนึ่ง ระยะไข่ค่ะ ผีเสื้อแม่จะวางไข่ไว้บนใบไม้โดยเฉพาะใบไม้ที่มีตัวหนอนจะกินได้ ไข่ของผีเสื้อจะมีขนาดเล็กมาก บางครั้งเราแทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยค่ะ รูปร่างของไข่อะค่ะ อาจจะเป็นทรงกลมหรือว่ารีแล้วแต่ชนิดของแต่ละผีเสื้อเลยค่ะ ไข่จะใช้เวลาหลายวันกว่าจะฟักออกมาเป็นหนอน ในระหว่างนี้ด้านในของไข่ก็จะเกิดการพัฒนา เพื่อให้พร้อมออกมาเป็นตัวอ่อนค่ะ เหมือนในรูปเลยค่ะ จะเป็นใบไม้แล้วก็จะมีไข่ที่วางอยู่นะคะ เมื่อไข่ฟักออกมาแล้วผีเสื้อจะเข้าสู่ระยะที่สอง ก็คือระยะตัวอ่อนที่เรียกว่าหนอนหรือบุ้ง หรือว่าหนอนผีเสื้อค่ะ หนอนผีเสื้อมีหน้าที่สำคัญคือกินค่ะ หนอนจะกินใบไม้จำนวนมากในแต่ละวันเพื่อเก็บสะสมพลังงาน เมื่อหนอนเติบโตขึ้นจะมีการลอกคราบ คือลอกผิวหนังเก่าออกและเผยผิวใหม่ที่ใหญ่ขึ้น หนอนจะลอกคราบหลายครั้งค่ะ จนกว่าตัวจะโตเต็มที่ เด็กๆเคยเห็นหนอนผีเสื้อไหมคะ ถึงแม้บางคนจะกลัวหนอนแต่จริงๆแล้วหนอนผีเสื้อไม่อันตรายและเขากำลังทำหน้าที่ตามธรรมชาติของเขาค่ะ เมื่อหนอนโตเต็มที่เขาจะหยุดกินแล้วหาที่เหมาะๆ เช่น กิ่งไม้หรือใบไม้ จากนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นดักแด้ หรือว่าระยะที่สาม ระยะดักแด้ค่ะ ดักแด้เป็นระยะที่น่าสนใจมากค่ะ ข้างในเปลือกดักแด้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์ ร่างกายของหนอนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาจะสร้างปีก สร้างขา เปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นผีเสื้อ ระยะนี้ใช้เวลาหลายวันหรือบางครั้งเป็นอาทิตย์เลยค่ะ แล้วแต่ละสายพันธุ์ของผีเสื้อและสภาพอากาศ ระยะดักแด้นะคะ จะอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เขาจะออกมาสู่โลกใหม่ในรูปร่างที่สวยงามค่ะ ตามดังรูปเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงระยะสุดท้ายหรือว่าระยะที่สี่ ระยะตัวเต็มวัยของวงจรชีวิตผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อจะค่อยๆแหวกเปลือกดักแด้ออกมา จากนั้นกางปีกออกและเริ่มบินได้ ช่วงแรกๆค่ะ ปีกของเขาอาจจะยังเปียกหรือว่าไม่แข็งแรง ต้องรอให้แห้งสักสักพักหนึ่งถึงจะบินได้ดี จากนั้นผีเสื้อก็จะหาอาหาร เช่นน้ำหวานจากดอกไม้และเริ่มกระบวนการสืบพันธุ์เพื่อวางไข่รุ่นต่อไป และวงจรชีวิตก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ เห็นไหมคะว่าผีเสื้อก็มีการเจริญเติบโตเหมือนเราเลย แต่อยู่ในรูปแบบที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสี่ขั้นตอนของวงจรชีวิตผีเสื้อที่เราได้เรียนกันไปค่ะ เราจะมาทบทวนกันคร่าวๆอีกรอบนะคะ ก็คือตัวผีเสื้อเต็มวัยนะคะ จะมาวางไข่ไว้บนใบไม้นะคะ ไข่รูปร่างลักษณะของไข่เนี่ยจะแตกต่างไปตามชนิด เพศเมียอาจวางไข่เป็นกลุ่มหรือว่าเป็นเม็ดเดี่ยวตามใบไม้ค่ะ โดยจากระยะไข่ไปเป็นตัวหนอนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง วัน แล้วพอกลายเป็นหนอน หนอนจะมีลำตัวเรียวยาว มีขาที่อกกินใบพืชปริมาณมาก และจากหนอนจะใช้เวลา เจ็ดถึงยี่สิบ วันเพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นตัวดักแด้ ดักแด้จะมีเปลือกแข็งสีน้ำตาลหรือสีเขียว ห้อยอยู่ที่ใบหรือกิ่งของพืช หรือห่ออยู่ในใบพืชไม่กินอาหาร และจะใช้เวลาอีก ห้าถึงยี่สิบ วันเพื่อฟักตัวเป็นตัวเต็มวัย หรือว่าผีเสื้อนั่นเองค่ะ โดยผีเสื้อมีส่วนหัวอกและท้องมีหนวดหนึ่งคู่ มีปีกสองคู่ มีขาสามคู่ กินอาหารแตกต่างกันไปตามชนิด และผีเสื้อก็จะมีชีวิต สองถึงยี่สิบ วัน หลังจากนั้นผีเสื้อก็จะวางไข่อีกครั้ง แบบนี้วนไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรหรือวงจรชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุด เราเรียกสิ่งนี้ว่าวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อค่ะ ถ้าน้องๆลองจินตนาการดูดีๆ จะเหมือนเป็นวงกลมที่ไม่มีจุดจบ เพราะเมื่อหนึ่งชีวิตจบลงก็จะมีอีกหนึ่งชีวิตเริ่มใหม่เสมอ ไม่ใช่แค่ผีเสื้อเท่านั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดในโลกก็มีวัฏจักรชีวิตแบบเดียวกัน การที่เราได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ก็เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจชีวิต และเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกค่ะ ค่ะ และการเจริญเติบโตของผีเสื้อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก และวันนี้เราจะได้เห็นทุกขั้นตอนแบบชัดๆ ผ่านคลิปวิดีโอ ตั้งแต่เริ่มเป็นไข่ตัวจิ๋วๆ จนกลายเป็นหนอนตัวเล็กที่กินใบไม้ แล้วเปลี่ยนร่างเป็นดักแด้เงียบๆ และสุดท้ายกลายเป็นผีเสื้อแสนสวย ระหว่างชมคลิปอย่าลืมสังเกตลำดับขั้นตอนให้ดีนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมวงจรชีวิตของการเจริญเติบโตของผีเสื้อพร้อมกันเลยค่ะ
Total Science.
Who will I be? Hmm. Hmm. Oh, oh. Hello. I'm an egg. Egg. They say I'll become a magnificent butterfly. I can't wait to see what sort of butterfly I'll become. Ta-da! Now, call me Caterpillar. <laughs> I'm big now, right? It's so much fun to be a caterpillar. Eating leaves and playing with friends. Want to meet my caterpillar friends?
Hee, <laughs> can you see me? You're looking at a leaf, or is it me?
Look at my pointy thorns!
Uh, how about my fluffy fur?
Wriggle, wriggle, squirm, squirm, just a little more. Huh? Wonder what I'm doing? Just wait and see. Squirm. Phew! Ta-da! Now I'm a chrysalis. A miraculous transformation is going on inside.
Um, but I'm sleepy. When I become a butterfly. Come on, come on. Oh, oh, no! Ta-da! How do I look? Awesome, right? I've finally become a butterfly! <laughs> Yeah! Look at these wings! I love how I look! Shall I try flying now? Yippee! <laughs> Oh, hey guys!
<laughs> I've become a butterfly too.
Me too!
Me too.
Give us a wave when you see us in the meadow. Goodbye for now.